สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมไม่ได้มารีวิว ล้อ ดี ไอ ดี Professional Rim แท้ Japan หรือว่าเหล็กงัดยางตัวนี้นะครับ แต่วันนี้ เราจะมาปะยางครับ
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือนี่ครับ เราได้อันนี้มา ยี่สิบ บาท แต่อันนี้จะเป็นสิวนะครับ แต่ว่ามันไม่คมแล้ว เอามาใช้แทนกันได้นะ เราจะถอดล้อโดยที่ไม่ ไม่ถอดอันนี้ออกมานะครับ ก็เสียบนี่เข้าไป โอเค ระวังอย่าให้โดนยางในนะครับ
ขั้นตอนนี้เราจะเติมลมเข้าไปนะครับ เพื่อมองหารอยรั่วนะครับ เจอแล้วครับรอยรั่ว ก็หาอะไรมามาร์กไว้เลยครับ
เราก็ได้กาวตัวนี้มาครับ เรามาเริ่มปะกันเลยครับ ทำความสะอาดตรงผิวหน้าบริเวณบาดแผลนะครับ เพื่อเวลาติดกาวแล้วมันจะติดได้ดีขึ้น เราไปหาซื้อ สาม เค แล้วมันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน โอ้ กลิ่นเดียวกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็ลูบๆเลยครับ แปะลงไปเลยครับ
ปะเสร็จแล้วก็ใส่ยางกลับเข้าไปเลยครับ
โอเค เรียบร้อย ต่อไปเราก็เติมลมเข้าไปเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ